สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with mol นะคะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกครั้งค่ะ วันนี้แม่หมอกำลังจะทำนาย ความรักความสัมพันธ์ แล้วก็การเงินให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ตามโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 เมษายน ถึง 20 พฤษภาคมค่ะ ทุกท่านสามารถเช็คว่าท่านเกิดในราศีใดตามโหราศาสตร์ตะวันตกได้ ตามรายละเอียดใต้คลิปนี้นะคะ และถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนแม่หมอนะคะ สามารถทำได้โดยใช้แอปพลิเคชันธนาคารของท่านสแกน QR Code ได้เลยค่ะ แม่หมอได้เปิดไพ่ประจำสัปดาห์นี้ไว้ให้แล้วนะคะ ซึ่งก็คือ 5 ใบด้านบนค่ะ จะมีผลตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 20 พฤษภาคมค่ะ ส่วนไพ่ด้านล่าง 5 ใบนะคะ คือไพ่ Clarify ของไพ่ด้านบนแต่ละใบนะคะ เฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ แม่หมอจะมาเริ่มจากการ ทำนายเรื่องการเงินของชาวพฤษภกันก่อนเลยนะคะ 2 ใบนี้คือไพ่ประจำตัวคุณ 2 ใบนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ไพ่สุดท้ายคือไพ่สรุปค่ะ ในเรื่องของ การเงินนะคะ ไพ่ประจำตัวชาวพฤษภเนี่ย คือตอนนี้คุณรู้สึกว่า คุณเนี่ยมีความพยายามนะคะ แล้วก็คิดว่าตัวเองน่าจะเอาชนะกับอุปสรรคทางด้านการเงินได้นะคะ คือคุณคิดหาวิธีอยู่นะคะ แล้วคุณก็คิดว่าคุณน่าจะทำได้นะคะ ไพ่ใบที่2เนี่ยก็คือคุณมีความ กล้านะคะที่จะเสี่ยงนะคะ ในโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือว่าการลงทุนใหม่ๆ เพื่อที่จะให้ได้เงินมานะคะ ส่วนสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ไพ่ไม่ค่อยดีเลยเนาะ ก็คือสิ่งที่คุณคิดอะมันดูสวยงามไปหมดนะ แต่ว่าเรื่องจริงอะมันไม่ง่ายขนาดนั้นนะคะ คือว่า คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่มี skill นะคะ ในงานหรือว่าในสิ่งที่คุณกำลังจะพยายามจะหาเงินอยู่นะคะ บางคนอาจจะไม่มีความอดทนมากพอนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นลักษณะที่แบบ มันไม่ได้อย่างที่ตัวเองเป็นแล้วเริ่มขี้เกียจทำแล้วนะคะ ไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงเรื่องการที่การเงินสูญหายนะคะ หรือว่าคุณติดการพนันก็เป็นไปได้เช่นเดียวค่ะ เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนไพ่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นใบที่2นะคะ บอกว่า ให้คุณเนี่ยระมัดระวังนะคะ การตัดสินใจเนาะที่ผิดพลาดนะคะ ในการลงทุนเนาะ ก็คือว่าช่วงนี้อาจจะไม่ใช่ช่วงสัปดาห์ที่ดีนะคะสำหรับการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ย คือถ้าเกิดคุณจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรือลงทุนอะไรใหม่ๆเนี่ย ยังไม่ใช่เวลานะ ขอให้ คุณอดทนให้มันพ้นผ่านสัปดาห์นี้ไปก่อนนะคะ ถ้าคนที่ตั้งใจทำโปรเจกต์ใหม่จริงๆอ่ะก็คือคุณจะต้องแบบมีการ up skill re skill นะ ก็คือว่าจะต้องแบบขยันทำนะคะ แล้วก็ เพิ่ม skill ของคุณในงานที่คุณทำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วสักวันหนึ่งเนี่ยมันจะดีขึ้นนะ ซึ่งจริงๆแล้วอะแม่หมอคิดว่า สัปดาห์หน้ามันควรจะดีขึ้นแล้วแหละ เพราะว่า The Death ขึ้นนะ ไพ่สรุปก็คือว่า มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เข้ามานะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณนะคะ บางคนจะเป็นลักษณะที่เสียเงินก้อนใหญ่ บางคนจะเป็นลักษณะที่เสียแหล่ง การเงินนะคะ อย่างเช่นบางคน ออกจากงานกระทันหัน จะด้วยสาเหตุอะไรใดๆก็ตามนะคะ ทีนี้ แต่ The Death อะ ข้อดีก็คือว่ามันหมายถึงการจบโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเริ่มต้นใหม่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ อะไรที่คุณรู้สึกว่าแบบ คุณไม่มีประสบการณ์ คุณแบบไม่มีความรู้ด้านการงานที่คุณทำอะไรแบบเนี้ย คุณอาจจะแบบออกมาเรียนรู้นะคะ อย่างที่บอกไป up skill re skill เนี่ย แล้วมันก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถหาเงินได้ในที่สุดนะคะ ยังไงก็ตามช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นช่วงสัปดาห์ของการ up skill re skill นะคะ เพิ่มความรู้ให้กับตัวเองใน เรื่องที่คุณจะทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือว่า เป็น ช่องทางหาเงินก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเงินนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้ ต่อไปจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ในส่วนของเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ย ก็คือถ้าใครไม่ได้ มีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ คุณไม่จำเป็นจะต้องฟังต่อนะคะ เพราะว่าแม่หมอเนี่ยจะเน้นเฉพาะคนที่มีปัญหา ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เท่านั้นค่ะ ทีนี้ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยระหว่างคุณกับ คู่รักของคุณอาจจะสลับกันได้นะไพ่แต่ละใบทุกใบเลยนะคะ มีแนวโน้มที่จะสลับกันได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมว่าไพ่ใบไหนคือไพ่ที่จะ เป็นตัวคุณไพ่ใบไหนคือหมายถึงเขานะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ดูเหมือนว่าตอนนี้คุณเองนะคะ ก็คือเหมือนแบบ อยากจะหาช่องทางใหม่ๆเนาะที่จะแบบทำให้ความรักของคุณน่ะมันดีขึ้นนะ อันนี้คือกรณีที่1นะคะ เพราะว่าคุณน่ะ เชื่อในพรหมลิขิตนะ มันเป็นแบบนั้นเนาะว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่กันนะคะ ทีนี้กรณีที่2อ่ะก็จะเป็นลักษณะที่ว่า ถึงคุณจะเชื่อในพรหมลิขิตอะแต่ว่าคุณก็อยากจะ move on อยู่ดีนะ แล้วการที่คุณอยากจะ move on อะก็เป็นส่วนหนึ่งของพรหมลิขิตเช่นเดียวกันนะคะ ที่คุณรู้สึกแบบนี้นะคะ ไพ่ประจำตัวใบที่2คุณเนี่ยก็คือ คุณเนี่ยอยากจะ เหมือนคุณแบบเพิ่งโสดด้วยซ้ำบางคนนะ แล้วก็บางคนก็จะเป็นลักษณะที่ อยากจะลองอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ อยากจะแบบ ทำในสิ่งที่ตัวเอง อยากทำนะคะ อยากจะไปบอกรักเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ เป็นเพราะว่าคุณน่ะเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะ คุณเริ่มมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็เขาคนนั้นของคุณน่ะ ก็คือ เขาเป็นคนที่ ทำให้คุณ คลายปม ในใจของคุณด้วยนะคะ บางคนก็คือแบบ มีแผลในใจตั้งแต่เด็กแก้ไม่หาย แต่ว่าคนคนนี้เป็นคนที่เข้ามานะคะ ทำให้คุณแบบแก้ปมในจิตใจคุณได้นะคะ จะเป็นปมในอดีตตอนเด็กๆนะคะ สิ่งที่ กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้เนาะ คือคุณเนี่ยออกแนวแบบว่า ตัดสินนะคะ ตัดสินเขา อาจจะทำอะไรสักอย่างที่เหมือนแบบ จริงๆแล้วคือความสัมพันธ์น่ะมันอาจจะแบบหยุดมาเนิ่นนานแล้วอะแต่คุณไม่อยากให้มันหยุดแบบนี้นานๆคุณก็เลยแบบ take action ซะเลย โดยการที่แบบ ปัดเขาทิ้งไปนะคะ ซึ่ง มันก็จะเป็นเรื่องอะไรเอ่ย ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ คนรักของคุณกลับไปคืนดีกับแฟนเก่าอะไรแบบเนี้ย มันจะมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเข้ามาได้นะ หรือว่าคุณเองเนี่ย คุณกลับไปคืนดีกับแฟนเก่าคุณเอง หรือว่าสร้างเรื่องขึ้นมาอันนี้ก็แล้วแต่นะคะ เพื่อที่จะให้เขาออกไปจากชีวิตคุณ ดูแบบสับสนเนาะ ใจหนึ่งอะก็เหมือนแบบอยากจะกลับไปคืนดี แต่ว่า พอมันถึงเวลาที่จะลงมือทำจริงๆอะ มันทำไปด้วยอะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็คือแบบ take action โดยที่ไล่เขาออกไปอยู่ดีอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้ก็หมายถึงว่าคุณอาจจะได้รับ ข่าวนะคะ ข่าวร้ายนะ หรือว่าไม่ได้รับการติดต่อจากเขาเลยนะคะ ถ้าเป็นข่าวร้ายเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าบางคนก็เป็นลักษณะที่ว่า คุณยังต้อง รอนะคะ รอข้อความจากเขาต่อไปเนาะ ก็คือมันไม่มีข้อความส่งมา แต่ว่าอีกกรณีหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นลักษณะที่ว่าคุณรู้สึกว่าเขาอะจับปลาสองมือนะอะไรแบบเนี้ย ก็คืออย่างที่แม่หมอบอกก็คือมันอาจจะมีแบบคุณได้ข่าวมาว่าเขากลับไปคืนดีกับแฟนเก่าแล้วอะไรแบบเนี้ยนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายเนาะ คือสำหรับคนที่คบกันอยู่นะ ก็มีโอกาสที่จะจบกันเลิกกันในช่วงสัปดาห์นี้ได้นะคะ เป็นเพราะว่าคุณโง่เองนะคะ คุณกำลังจะเดินตกเหวนะ ทีนี้บางคนน่ะก็จะเป็นลักษณะที่จบความโง่ของตัวเองนะคะ มันก็เป็นแบบ อีกความหมายหนึ่งได้ สำหรับใครที่โง่แล้วตาสว่างแล้วว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมีแนวโน้มว่า ในอนาคตข้างหน้าสัปดาห์หน้าเนี่ย คุณอาจจะกลับไปคืนดีกันได้ แต่ว่าสำหรับใครก็ตามที่ จับได้ว่าเขาแบบ จับปลาสองมืออะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็เป็นไปได้ว่า คุณน่าจะมีการเลิกกันในสัปดาห์นี้นะคะ สำหรับชาวพฤษภนะ ทีนี้เรามาดูกันว่าตอนนี้คุณกับเขานะคะ มีความสัมพันธ์กันยังไงนะคะ ขอ Universe นะคะ บอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีพฤษภตามโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ ด้วยไพ่รายสัปดาห์ด้วยไพ่สัมพันธภาพ5ใบค่ะ แม่หมอให้2ใบนี้เป็นของ ชาวกรกฎนะคะ ซึ่งมันจะสลับกันได้เนาะ แล้วก็2ใบนี้เป็นของคู่รักชาวกรกฎนะ ตอนนี้ชาวกรกฎก็จะออกแนวเหมือนแบบ ทำบ้างไม่ทำบ้าง ไม่ค่อยมีความพยายามในความสัมพันธ์นะ แล้วก็ ถึงคุณจะแบบ คุณไม่ทำงานในความสัมพันธ์ด้วยอะ ทีนี้ คู่รักของคุณน่ะ รู้สึกว่า เขาอะผูกพันกับชาวพฤษภมาก เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันเลยนะ แต่ว่า เขาแบบเบื่อสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วอะ คือแบบ ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย คนใหม่เข้ามาก็ไม่สนใจ คนเก่า ก็มาก็ไม่สนใจอยู่ดี คือเบื่อสถานการณ์แบบนี้มาก คืออะไรอะไรมันก็ไม่ชัดเจนนะคะ สิ่งที่ เป็น ความสัมพันธ์สำหรับคุณตอนนี้นะ ก็คือว่ามันมีแนวโน้มว่าคุณ อาจจะกำลังจะได้รับการติดต่อหรือว่าพูดคุยกันด้วยนะคะ อันนี้น่าสนใจ แต่อย่างที่บอกว่าการติดต่อสื่อสารของคุณน่ะ ก็คือบางคนมันเป็นลักษณะที่ สื่อสารกันเพื่อจบ นะ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คืออาจจะต้องเป็นการที่แบบตาสว่างอะ จบแล้วก็ได้เริ่มใหม่นะคะ นี่ก็ต้องลองดูว่า คุณเป็นแบบไหนกันแน่นะคะ ทีนี้แม่หมอจะ เปิดไพ่คำแนะนำให้1ใบนะคะ ประจำสัปดาห์นี้ค่ะ ขอ Universe นะคะ บอกคำแนะนำให้กับชาว พฤษภนะคะ และคู่รัก ในรอบสัปดาห์นี้1ใบค่ะ น่าสนใจ เขาบอกว่า infinite abundance นะคะ abundance is pouring into your life นะคะ ก็คือว่า เคยได้ยินไหมอ่ะ เวลาที่คนแบบเหมือนแบบเป็นคู่กันแล้วก็ได้แต่งงานกันอะไรเงี้ย ก็จะแบบ เหมือน คุณจะรวยขึ้นอะไรแบบเนี้ย <laughs> คือไพ่ออกมาแบบนั้นนะ ก็คือถ้าเกิดคนเนี้ย คนที่สำหรับคนที่ใช่เนาะ สำหรับคนที่ใช่ จบแล้วก็ได้เริ่มใหม่ร่วมกันเนี่ย คุณมีแนวโน้มว่าในอนาคตถ้าคุณแบบคบกันถึงขั้นแต่งงานเนี่ย คุณน่าจะแบบร่ำรวยขึ้นได้เลยนะ ส่วนอีกแบบนึงก็คือ ไม่เกี่ยวกับอันนี้นะคะ ก็คือว่า คุณอาจจะต้องจบกับคนนี้เนาะ ถ้าคนที่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ คนที่ใช่เนี่ยจะทำให้คุณร่ำรวยขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกๆการติดตาม แม่หมอมีความรู้สึกว่าหลังจากที่แม่หมอไป ปฏิบัติหน้าที่นะคะ เป็นลูกสาวดูแลคุณพ่อที่เพิ่งผ่าตัดเนี่ย หายไปเดือนกว่า รู้สึกว่าเหมือนช่องถูกปิดกั้นนะคะ จาก YouTube นะคะ รบกวนทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้แม่หมอด้วยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ช่องมันเปิดการมองเห็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องขอบคุณมากๆทุกๆการติดตามค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ